สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พามาชมนี่ลูกอะไรคะ ดกมากเลย ลูกอะไรอะว่าแอปเปิลก็ไม่ใช่นะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะเป็นพวงเลย ป๊าด มันคือลูกอีหยังพี่น้อง ป๊าดปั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 ด เบิ่งค่ะ บ่กล้าชิมเด้อค่ะนี่นี่ บ่กล้าชิมเด้อค่ะว่ามันเป็นลูกอีหยัง เบิ่งบีบเบิ่งดู อุ้ยน้ำพุ่งปิดเลยค่ะพี่น้อง เออมีเม็ดค่ะพี่น้อง บ่กล้าเอาลิ้นแตะไหม โอ้ยดกอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ป๊าด แสงเข้าบ่ค่ะพี่น้อง ลูกหยังน้ออีตานี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะพี่น้อง ลูกหยังน้ออีตานี่ เดี๋ยวต้องเอ่อถ่ายเอา Google ถ่ายนะคะ Google ถ่ายแล้วก็ เขาก็จะบอกว่าเป็น เป็นผลไม้ชนิดไหน เบิ่งค่ะ ดก งามอีหลีพี่น้อง โอ้ยมันกินบ่ได้ติฮึ ไม่รู้ว่าลูกอะไร ดูค่ะ ดกมาก พี่น้อง ค่อยสะออน จักว่าลูกอีหยัง เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ย มันเป็นใบบ่เคยเห็นเด้พี่น้อง บ่เคยเห็นอีหลีเด้ค่ะ มันคือลูกอะไรคะทุกคนช่วยบอกหน่อย ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ ดูค่ะ เป็นพวงเลย ดกคักดกแน่พี่น้องพุ่น เบิ่งดู เบิ่งจังสี่หังงาม โอ้ย มันปลูก ปลูก ปลูกไว้เฮ็ดหยังนี่ ปลูกไว้ประดับติพี่น้อง ป๊าด คือดกคักดกแน่ มันกินได้บ่ฮึ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวแอด search ก่อนค่ะพี่น้อง นี่มี iPhone เดี๋ยว search นะคะ เดี๋ยว stop แป๊บหนึ่งค่ะ ถ่ายไว้แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไอ้นี่ไอ้เอ่ออะไรอะ เอ่อ Google นะคะ เดี๋ยวไปแปลภาษาที่บ้านค่ะ เดี๋ยวไปแปลว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นลูกอะไรเนาะค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้อง อยากได้ไอ้นั่น อยากได้รูป เอากล้องไปทางอื่นก่อน ถ่ายรูปค่ะ ไปค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอ้ย ดกทุกต้นค่ะ ป๊าด เขามื้อนี้มาถ่ายไอ้นี่บ่เสีย บ่เสียเวลา มาถ่ายเด้อค่ะพี่น้อง มันงามอีหลีคุ้มค่าที่ ปั่นจักรยานหาถ่ายเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอ้ย จะว่าถ่ายซ้ำถ่ายซากเด้อค่ะพี่น้อง มันงาม เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ โอ้ย อันนี้สีแดง อันนี้สีเหลือง เบิ่งค่ะ ป๊าด ดกเป็นพวงอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าเป็นลูกพรุนบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งใบก็รู้ค่ะ เบิ่งใบ ใบมันคือใบไอ้ ลูกแพรค่ะ คือ คือ คือต้นแพร แต่ แต่บ่รู้ว่า เพิ่นเป็นหยังเนาะค่ะ เพิ่นเป็นลูกอิหยัง สะออนหลาย ทั้งแดงทั้งเหลือง เบิ่งดูค่ะพี่น้อง เป็นปั้นเป็นพวงอยู่ โอ้ย <laughs> ขอ ขอหันกล้องมานี่ <laughs> ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย <laughs> โอ้ย สวยงาม ดูค่ะ สวยงามตรงนี้ ตรง ตรงนี้เป็นไอ้นั่นนะคะ ดูค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ย สวยมากเลย <laughs> ตรงนี้เป็นเบอร์นาเฮล เป็น เอ่อ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็ก ดูค่ะ โอ้ย สะออนหลาย สะออนอีหลีค่ะ ทั้งแดงทั้งเหลือง ไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เบิ่งเพิ่นตัดหญ้าเด้อค่ะ ต้นนี้บ่ดก ต้นนี้ก็สีเหลือง พู้น ไอ้นี่บ้านเพิ่นแหมพี่น้อง ดกอีหลีค่ะพี่น้อง เดนมาร์กนี่ผลไม้หลาย เบิ่งลูกพรุนค่ะ หล่นเต็มดินเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออน ข้อยสะออนแรง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย ดกหลายแรง นี่เด้อค่ะพรุน มันสิใบ มันก็ใบคล้ายๆพรุนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ใบคล้ายๆพรุน แต่อันนั้นบ่เคยกินค่ะพี่น้อง แปลก แปลกแต่จริง เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปทางนี้นะคะเนี่ย เมื่อกี้ปั่น ปั่นมาทางโน้น โอ้ ไปค่ะ นี่ บี เอ็ม เราอยู่นี่นะคะทุกคน <laughs> นี่แหละ คุณสามี คุณสามีแต่ก่อนบอก ให้หัดขับรถบอกว่าไม่เอาฉันกลัวว่าสั้น ชมต่อนะคะ แอปเปิลดกๆค่ะ ดกจริงพี่น้อง โอ้ย ริมทะเลเด้อค่ะนี่ นี่คนละต้นเด้อค่ะ โอ้ย ดกจริง เบิ่งค่ะ เป็นพวงอยู่พี่น้อง โอ้ย คิดถึง คิดฮอดเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะ เบิ่งดูค่ะ วันนี้ก็คงสิบ่เหลือดอกเนาะค่ะ สันเป็นบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย เด็กน้อย เบิ่ง ดกอีหลีพี่น้อง อ่อนซ่อนหลาย โอ้ย อ่อนซ่อน อ่อนซ่อน เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ทางนี้หังบ่มีใบพี่น้อง ปาด เบิ่งดูค่ะ ว่าจังไดกันพี่น้อง เบิ่ง หอยก็มีเด้อค่ะ หอย ขาวๆ นี่ก็หอยเด้อค่ะ จะกินบ่ได้ดอก เบิ่งค่ะพี่น้อง ดกอีหลี ดกอีหลี ดกอีหลอพี่น้อง มันดกเด่นๆเด้ปีนี้ ผลไม้เดนมาร์กนี่ นี่ทรายทะเลเด้อค่ะนี่ นี่เห็นบ่ค่ะ พุ่นเครื่องบินขึ้นพุ่น ลำใหญ่ๆพุ่น หม่องเพิ่นมาให้เอ่ออาหาร อาหารห่าน เดี๋ยวจบคลิปนี้ด้วย เป็ดด้วยห่านนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพิ่นให้อยู่นี่ หาย เพิ่นเอามาอาหารมาให้เป็ดให้หงส์น้ำขึ้นเด้อค่ะเนี่ย ฝนตกหลาย เบิ่งค่ะธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง Har det godt? Jeg gør ikke noget, I skal ikke væk.
Nej.
<laughs>
Gør ikke noget, vel?
Åh,
Ja, de bliver store nu.
hej. Åh, de der børn, de bliver store nu.
Ja, ja,
Ja.
det er de. Ja, ja, ja.
Ja. Nå, nå, nå.
Ja, det siger jeg.
Hvad siger, hvad, hvorfor gør du sådan?
Jeg ved heller ikke, hvorfor de gør sådan.
Er de bliver bange, eller?
Jeg ved ikke, om de vil have det der væk, fordi det gjorde De også, da der var
Nå, det kan godt være.
At de står og tager det op sådan, ikke?
Ja,
Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor de gør det.
ja. มันเป็นหญ้านะคะ อืม
At, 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 at de vil have det væk, eller?
ดู เขาเขาอยากให้เอาออกดู ดู ดู เขาขน
Men nu, nu er der sådan, det var meget højvandet.
Ja.
Men også dengang, da der bare var ligesom strand, eller sådan ligesom sand,
Ja. เอ
så